สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ เห็นไหมอะไรมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ อันนี้นะคะพี่อ้อยจะทำน้ำปลาหวานเนาะแต่ว่าทำเป็น น้ำปลาหวานมังสวิรัตินะคะ พี่อ้อยใช้เป็นโปรตีนเกษตรนะคะ ทุบละเอียดเนาะเพราะว่าใช้แบบกรอบๆเลยนะคะ แล้วก็ทุบให้ละเอียดเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะมีหอมแดง ใช้มือช่วยเลยนะคะ หอมแดงพริกขี้หนูซอยนะคะ พี่อ้อยใช้พริกสองอย่างนะคะ เป็นพริกขี้หนูซอยกับพริกขี้หนูป่นเนาะ อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บผสมกับน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วขาวเนาะแล้วก็พริกป่นนะคะ คนน้ำตาลให้ละลายเข้ากันนะคะ พี่อ้อยทานคนเดียวเนาะเลยทำไม่เยอะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตัว โปรตีนเกษตรเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเขา จะอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็ ตัวน้ำปลาหวานก็จะข้น ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วหวานพี่อ้อยเรียกผิด เขาก็จะข้นขึ้นนะคะ พี่อ้อย ปรุงตัวน้ำให้ได้รสชาติก่อนเนาะให้ได้รสชาติตามต้องการก่อน แล้วถึงจะมาเทรวมกันตรงนี้นะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ทานยังไง พี่อ้อยว่าเขามียางนะคะยางเยอะด้วยเนาะเนี่ยติดแหวนพี่อ้อยเหนียวไปหมดเลย พี่อ้อยก็เลยผ่านะคะ แล้วก็แกะเม็ดออกเนาะแล้วก็ล้างน้ำเกลือนะคะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่ง ทานแบบนี้เดี๋ยวพี่อ้อยจะใช้ไม้จิ้มเนี่ย แต่ตอนนี้พี่อ้อย เสียบให้ดูเนาะว่าพี่อ้อยจะทานยังไงนะ อร่อย อร่อยมาก ก็ เคยแต่ เอามาแช่อิ่มเนาะ ยังไม่เคยทานดิบเลยนะคะ ก็แอบเอา เขาจะมีลูกที่สุกด้วยเนาะ แอบเอาเม็ดไปลงไว้ กะว่าเดี๋ยวพอเป็นต้นแล้วพี่อ้อยจะไปแซมไว้ตรงแถวต้นคริสติน่า ลูกจะได้ดูไม่ออกว่าเราปลูกอะไร เพราะเขาไม่ชอบให้พี่อ้อยปลูกแบบอื่นนะคะ ไม่ค่อยชอบเนาะเขาอยากจะปลูก พี่อ้อยชอบ ปลูกต้นไม้ที่เราทานผลได้ แต่ลูกสะใภ้พี่อ้อยไม่ชอบนะคะ ชอบปลูกเป็นต้นไม้ที่ทานไม่ได้นะคะ อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ มันมีตั้งเยอะนะ เหลืออยู่ในถุงที่ตั้งเยอะ น้องจอยให้มา น้องจอยมาทานกับพี่เร็ว อร่อยอร่อย แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บอร่อยมาก ถามว่าทำไมพี่อ้อยไม่ค่อยได้ใช้คำพูดพวกนี้เนาะ คุณตาพี่อ้อยเป็นคนปราจีนบุรีนะคะ คุณยายเป็นคนสระบุรีเนาะ แล้วพี่อ้อยอ่ะ เป็นเตี่ยพี่อ้อยเป็นคนจีนนะ พี่อ้อยก็เลยไม่ค่อยได้ใช้คำพวกนี้เนาะ ก็เหมือนกับเรา ตรง เชื้อสาย ของเรามีพี่อ้อยมีเชื้อสายมอญนะ ของคุณตานะคะ เพราะคุณตาเป็น มอญปราจีนเนาะ แล้วคุณยายก็เป็น น่าจะเป็น คนอีสานทางสระบุรีนะคะ เพราะสระบุรีก็ชาวอีสานเยอะเนาะ ก็ มารวมกัน แต่มาเจอพอคุณแม่มาแต่งกับ เตี่ยพี่อ้อยซึ่งเป็นคนจีน ก็เลยทางนั้นก็เลยแบบไม่ได้เจอตรงนั้นเนาะ ก็เลยมาหนักไปทางเป็นภาษาไทย เพราะว่าเตี่ยพี่อ้อยชอบให้ลูกเป็นคนไทยนะคะ ก็เลยใช้แต่ภาษาไทย ภาษาจีนพี่อ้อยใช้น้อยมากเลยนะคะ เตี่ยไม่ค่อยชอบให้ ลูกสาวคุยภาษาจีนเนาะ มาทานด้วยกันค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานนี้แล้วซีอิ๊วหวานค่ะ มังสวิรัติอร่อยอร่อยค่ะ เดี๋ยวตัวนี้เป็นของพี่อ้อย ทานเย็นนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้เอากล้องมา <laughs> หลบไปข้างในพี่อ้อยขอโทษนะคะ ไม่ทันได้มองเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้หลานชายด้วยนะคะ เป็นช่องของน้องซีเนาะ ก็พี่อ้อยฝากไว้ด้วยนะ พี่อ้อยขอโทษนะคะ เมื่อกี้นี้พี่อ้อยไม่ทันได้มองเนาะ ก็จานจะล้ำไปอย่างนี้เนาะ เพราะตอนตั้งพี่อ้อยตั้งไว้แบบนี้ ลืมไปนะคะ พอดีไปจะขยับกล้องนะ ไปขยับกล้องสมัยก็เลยลืมมองไปว่าเขาไม่ได้ระดับกัน ก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ